เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ร้านขนมจีนตรงท่าช้างเนาะ ชุดละ40 บาท
พี่ก็นั่งทานได้
เออใช่นั่งทานได้แต่ผมเอากลับบ้านเราซื้อไปกินซื้อลุงมากิน
แต่
ดูอันนี้น้ำยาป่า
เรียนแม่มาจากกัน
น้ำยากะทิ นี่น้ำยาแกงปักใต้เนาะอันนี้เขียวหวานโบเอาเขียวหวานใช่ป่ะ มีน้ำพริกเนาะ
หวาน
ครับ อ๋อนี่ไงคนขาย
นี่แกงตั้งแกแบบปาก
อ๋อ ครับแกงไตปลาปักใต้
พนัง
ปากพนัง
ปากพนังฮะลุงคนปากพนัง
อ๋อลุงเป็นคนปากพนังเหรอครับ
อยากรู้ว่ามันขนมปังอะไร
ลูกทะเล
อ๋อลูกทะเล <laughs> อ๋อนี่แกงปักใต้ไตปลาตะ โบกินอันนี้เป็นปะแกงไตปลาเอาไปอีกชุดไหม
กินเป็น ก็เอาดิ
อ่ะงั้นเอาอีกนี้ชุดดีครับลุง
แกงปลาถุงด้วย
นี่ลุงเขาลุง present ไง ลุงเขา present ไปไหนเข้าไปดูข้างในเหรอ จริงๆเข้ามากินข้างในได้เนาะจริงๆแล้ว
จริงๆน่านั่งกินมากเลยนะเรานั่งกินทันไหม
อ๋อ มีขนมโอ้ ไม่ทัน
ไม่ทันหรอ
เดี๋ยวก็จะชิลเดี๋ยวไว้วันหลังค่อยมานั่งกินเราซื้อไปลองกินที่บ้านดูนี่ร้าน
ดูอยากจะสั่งชุดนี้ชุดเล็ก
ไม่น่าเชื่อ ว่านี่ร้านขนมจีนโอ้ยเราต้องปิดประตูให้เขาก่อน โหเย็นมาก เมื่อกี้
โอ้ดูดิดูดิ
นี่อ๋อโบสั่งโหดูขนมเยอะ
ใช่นี่อันนี้น่ากินมากเลย
มีกาแฟด้วยเหรอ
น่าจะสั่งกาแฟด้วยเหรอ
ฮะ
เราสั่งขนมจีน
เออ เบาๆโบเบาได้เบา
เบาได้เบา
เดี๋ยวไปหากินฝั่งนู้นจะกินอิ่มเลยเลยไง
แค่บอกว่าอยากจะเอาอันนี้กลับไปกินที่บ้านดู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 
โหดูกะหรี่ปั๊บดิน่ากินสรุปว่านี่ร้านขนมจีนหรือร้านขนมปัง
เนี่ย ขนมปังบวก dip มี dip ด้วย
ดิฟแบบเป็นวงกลมอะเหรอ
เป็น
ตึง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 อะเดบิเจบิเจอ่ะไม่ใช่โตเกียวดิฟเหรอ โอเค <laughs> มุกนี้เดี๋ยวฝืด เออดูที่นั่งดิ เอามานั่งรอข้างในไม่ได้ถ่ายขนมจีนลุงข้างนอก
ไม่ถ่ายสิเขานั่งรอมันเย็น
เออเนี่ยตรงเนี้ยเข้ามานั่งตรงนี้เย็นมากเลย
เย็นมากข้างในมีแอร์
แต่เราไปข้างนอกอ๋อโบทสั่งไอ้นี้เขายังไอ้กะหรี่ปั๊บอะ
ยังก็ แม่พ่อค้าเขาไปตากอันนี้อยู่
เราไปดูขนมจีนกันลองกันดีกว่า โบมันร้อนไงมันอยู่ข้างใน นี่เขาข้ามเรือมา
ป่านี้ตึกเก่าตึกแรกในประเทศไทย100 กว่าปีแล้วตึกเนี้ย
ตึกเนี้ยครับ
ครับ
แถวเนี้ยเนาะตึกเก่า100 กว่าปี
ตึกเนี้ยบงจ้านนฤทธิ์คนออกแบบเนี่ย
ใครออกแบบนะลุง
บงจ้านนฤทธิ์เนี่ย
อ๋อครับ
ที่ออกวัดเบญจา
อืม
วัดเบญจาเนี่ยเดียวกัน
ครับ
ตอนรัชกาลที่ 5ประพาสปีนังไง
อ๋อ
แล้วไปเห็นตึกแบบเนี่ยทางโปรตุเกสแบบทางโปรตุเกสเนี่ย
อ๋อ
ถามว่านฤทธิ์ออกแบบได้ปะบอกได้บอกแค่ท่านก็เลยออกแบบ
อ๋อ ครับ
แต่ตึกนี้สร้างปลายรัชกาลที่ 5นะ สร้างปลายกลางเสร็จต้นรัชกาลที่
อืม
6
ตึกนี้สร้างปลายรัชกาลที่ห้า
เสร็จต้นรัชกาลที่ 6
แต่เสร็จรัชกาลที่หกอ๋อได้ความรู้ไปอีก
แต่เมื่อก่อนนะไอ้ตรงหัวมุมโพงนะ ผมให้เห็นปู่บอกว่าเป็นไอ้ตอนนั้นเราเบิกเพิ่งมีไฟฟ้าไง
ครับ
ขายโคมไฟ
อ๋อขายพวกเครื่องไฟฟ้าโคมไฟ
ไอ้ ตรงนั้นตรงหัวมุมมันจะเป็นตึกห้องไง
ครับ
ทีหลังก็กลายเป็นบริษัทขนส่ง
อ๋อตอนแรกขายพวกเครื่องไฟฟ้าแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นบริษัทขนส่งไปแล้ว
ตอนนี้ขนส่งก็กลายเป็นธนาคารอยู่พักนึงตอนนี้กลายเป็นโกลเด้นเพส
อ๋อโกลเด้นเพลครับ
ออกรายการทีวี เอายิ้มน้อยบอก
ยิ้มหล่อๆอยู่แล้ว
<laughs> ลุงบอกรอ
คนมันหล่อ
อย่างเท่นะลุง
อย่าแค่ฟันเดี๋ยวเขาเห็น
ตามเถอะ
นี่ลุงทำเองปะเนี่ยขนมจีนเนี่ย
นะ
ลุงทำเองปะ
เมื่อก่อนผมทำตอนนี้แก่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
สอนให้เมียทำ
อ๋อให้เมียทำเมื่อก่อนลุงทำเอง
ครับเมื่อก่อนขายข้าวแกงวันละ40
อืม
กว่าอย่าง
อ๋อเมื่อก่อนลุงขายข้าวแกงเหรอครับ
ข้าวแกงแล้วขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
อ๋อข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
คือตอนแรกผมทำงานอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
พอแม่เขาจะเลิก
ครับ
ผมเสียดาย ก็เลยลาออกจากข้าราชการมาขายของดีกว่า
อืม ครับ
แฟนมันก็ทำบริษัทอ้อยน้ำตาล
นี่ขายทุกวันเลยเนาะ
ทุกวัน
ขายทุกวัน
วันไหนเหนื่อยก็หยุด
วันไหนเหนื่อยก็หยุด
สมัยก่อนตอนลูกเล็กๆก็
<laughs> อันนี้อะไรอะลุงน้ำพริกอะไรอะ
อันนี้มะขาม
อ๋อนี่น้ำพริกมะขามนะเนี่ยปลาร้าเหรอ
อันนี้ปลาร้าสับแต่ถูกสุกแล้วทำสุก
อ๋อนี่ปลาร้าสับสุกแล้ว ถ้าแบบปลาร้าสับอย่างนี้ชุดเท่าไหร่
20 บาท
อ๋อชุด20เองเหรอ
ตรงนี้20
อืมลุงขายไม่แพงเนาะ อ๋อลุงเคยขายข้าวอาหารข้าวแกงมาก่อนเนาะ40กว่าอย่างเลย อันนี้เป็นแกงน้ำยาปักใต้ปากพนังเนี่ยลุงบอก
แกงไตปลา
อ๋อแกงไตปลาแกงไตปลาปากพนัง อันนี้ก็น้ำยาเนาะ
น้ำยาป่า
อันนี้น้ำยาแล้วก็น้ำยาป่า
ไอ้น้ำยากะทิน้ำยาป่า
อันนี้น้ำยากะทิอันนี้น้ำยาป่าอันนี้ก็เขียวหวานเนาะ
หวาน ป่า
ลุงก็มาช่วยอุดหนุนลุงได้นะอยู่ตรงท่าช้าง
แต่เมื่อก่อนผัดปลาไหลผัดพะแนงเมื่อก่อนผมผัดเดี๋ยวนี้ปลาไหลไม่มีแล้ว
ขายทุก อ๋อ อืม ไม่มีแล้วปลาไหล
ไม่ใช่คนลูกค้าหายหมด
ลูกค้าไม่หายหมดแล้ว
ปลาไหลเดี๋ยวนี้ก็แพงด้วย
ครับ
แล้วคนยังมาขอซื้อถุง30บอกไม่ไหวแล้วอย่างน้อยๆต้อง50
โอ้ปลาไหลมันหายากเนาะ
ไม่หายากหรอกเมืองหลวงมันขายแพง
เมืองหลวง
ไปซื้อในหลานเมื่อก่อนโล80 กว่าบาทเดี๋ยวนี้ตกเข้าไปโลเกือบ300ปลาไหล
ปลาไหลไทยเราเนี่ยเนาะ 300
ปลาไหล วันนั้นพูดจริงๆบอกอู้ที่บ้านผมน่ะโล40 กว่าบาทบอกบ้านอยู่ไหนศรีสะเกษก็มึงกลับไปกินศรีสะเกษกันไอ้ แม่งคนตีเลยเนี่ยเขาคุยในกรุงเทพได้คุยศรีสะเกษ
ลุงพูดเก่งมากเลย ทำไรเสร็จยังเสร็จยัง
ไส้อะไร
ไปแล้วเหรอ
กะหรี่ปั๊บปะเหรอ มีไส้ไก่ปะเอาไส้ไก่ต่อกินไส้ไก่ อ่า <laughs> เอาเหรอ นี่มีขนมกะหรี่ปั๊บด้วย
กะหรี่ปั๊บอบ
ฮะ
กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บ
แต่แค่ไม่ทอดนะ
ครับ
แค่อบ
อ๋อใช้อบเอา
แค่อบเอาดีกว่า
อ๋อดีกว่าดีกว่าทอด
ถ้าทอดมันเหม็นเหม็นเหม
อ๋อทอดเหม็นหืนครับ
เก็บได้หลายวัน
เพิ่งเคยเห็นกะหรี่อ๋อนี่เราก็เพิ่งสังเกตเนาะมันเป็นกะหรี่ปั๊บแบบอบไม่ใช่กะหรี่ปั๊บแบบทอดเขา
ไม่มีทอยไม่มี
ใช่ลุงบอกว่าถ้าแบบอบอย่างเงี้ยจะไม่เหม็นหืนแล้วก็เก็บได้หลายวันแล้วก็มีถั่ว โอ้ อ๋อนี่มีอาหารตามสั่งด้วยนะที่ร้านเนาะ
นี่
อ๋อเดี๋ยววันหลังมานั่งกินดีกว่า
นะ
ผมกลัวไม่ทันไงเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นเรือมันปิด6 โมง
ไปไหนอ่ะ
ผมจอดรถไปฝั่งนู้นไม่งั้นผมเอารถมอเตอร์ไซค์ใช่วัดระฆังผมข้ามมาจากวัดระฆังกันไง
วันละครั้งเดี๋ยวนี้ค่าจอดแพงไหม
ไม่ผมเอารถมอเตอร์ไซค์มาไม่เสียค่าจอด
เมื่อก่อนมันมีวัดให้จอดฟรี
ใช่
ไอ้เหี้ยมักทายักษ์แม่งทำที่จอดรถหาอะไรแดกเลย
อ๋อ
แบบเด็กรุ่นน้องด้วย
ครับครับ ลุงก็อยู่มาอยู่นี่นานแล้วเนาะ
เกิดที่นี่โตที่นี่
เอาเหรอ
พ่ออยู่ที่นี่ปู่ย่าตายายคนที่นี่
ครับ
ปู่ผมเป็นคนหลวง
อ๋อเป็นคนหลวง
เป็น หมอนวดประจำตัวรัชกาลที่ห้า
เหรอโอ้สุดยอดลุง อ๋อลุงเป็นคนเกิดที่นี่โตที่นี่เนาะ
ผมได้ตึกนี่ห้องข้างล่างห้องเดียวนะแต่ข้างบนก็ได้สองห้องนี่
ครับ
ตรงนี้เป็นช่องโพรง
โอ้นี่มันโบราณจริงๆเนาะเป็นตึก100 กว่าปีแล้วเนาะเป็นลุงบอกสร้างรัชกาลที่5เสร็จในรัชกาลที่6เนี่ยนะ ได้ความรู้อีก
อันนี้เขาเรียกผมห้องพิเศษข้างล่างห้องเดียวข้างบนสองห้องเนี่ยช่องโพรงนี่ของผม
ครับ อืม
เมื่อก่อนนี่มันเป็นทางรถเข้า
ครับ
เมื่อก่อนท่าเรือเนี่ย ญี่ปุ่นมันสร้างไว้
อืมท่าเรือเป็นพวกญี่ปุ่นสร้างไว้
ใช่ไหม
ครับ
แล้วว่าเวลามันขนยุทโธปกรณ์เสร็จมันจะเลี้ยวรถขนรถเลี้ยวแล้วเข้านี่ข้างหลังเมื่อก่อนเป็นกรมยุทธโยธาไง
ครับ เมื่อก่อนเป็นกรมยุทธโยธาเนาะข้างหลัง
มีตึกเก่าๆอยู่
<laughs>
เห็นปู่บอกนะ
อ่า
สมเด็จพระบิดาก็เมื่อก่อนมันเป็นอนามัย
ลุงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นะ71
71เนาะโห
ลูกคนเล็ก
ยอดนี่เป็นขนาดเป็นลูกคนเล็กเนาะ
ลูกคนเล็ก
อืม71นี่อยู่แบบรู้ประวัติศาสตร์เยอะเลยเนาะ
ก็ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังไม่ พอจบจากมหาวิทยาลัยก็ไปทำงานอีสาน
ครับ
ได้ เพื่อนเพื่อนแม่ทำงานกรุงเทพผมเบื่อ ไปทำอีสานกว่ากูอยู่นู่น
ครับ
ผมทำ3 ปีผมได้ชั้นโทพวกมันทำ4-5
อืม
ปียังไม่ได้เลยเพราะมันได้ปีละขั้นผมได้ปีละสองขั้น
ครับ
เพราะเมื่อก่อนอีสานมันแดงสีชมพูสีกับสีแดงไงโอ้กมไง
อืม ครับ
ให้สองขั้น เลยเป็นเลี้ยงเสร็จ ก็นี่ ไงแต่ก็
นะมาช่วยอุดหนุนลุงก็ได้นะโหคุยกับลุงเพลินเลย <laughs> ลุงแบบคุยเพลินจัดเดี๋ยวรอโบก่อน จริงๆร้านนี้เขาก็มีอาหารตามสั่งด้วยนะ อยู่ข้างในสบายใจไง มีหลายอย่างขนมเขามีเยอะนะในนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูโบก็ได้ อืม เย็นจังเดี๋ยวหลังมานั่งกินเนาะ
เออ
มีอาหารตามสั่งอ่ะ
ใช่แต่ดูก็ไม่ทันแล้ว
ลุงคุยเก่งมากเลย
มีอาหารทั่วไปอยู่ ช่วงนี้ครอบคลุมทุกอย่าง
อืมชื่อจีวเกียรติชื่อร้านเหรอ กะหรี่ปั๊บนี่เป็นแบบอบนะลุงบอก
ฮะ
ลุงบอกเป็นกะหรี่ปั๊บแบบอบไม่ทอด
แบบอบอืม
ใช่เขาบอกว่ามันไม่เหม็นหืนเก็บได้หลายวันลุงพูดเก่งมากเลย จริงเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังด้วย
ผมว่าก็3 วันก็พอเพราะว่าไส้ด้านในเดี๋ยวจะเสียเอาแต่
อ๋อ
อ๋อ
ตัวแป้งอะอยู่ได้แต่
แต่ไส้
ครับ
ว่าไส้ใช่
ข้างใน
อืม
ทำเองใช่ไหม
คุณแม่ทำครับแต่
คุณแม่ทำ
อ๋อ
ผมพกให้ทั้งหมดเลย
เยี่ยมเลย
ส่วนอันนี้ ครับอันนี้เป็นเพจ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ขนม
อ๋อเหรอมีเพจด้วยเหรอ
มีเพจนี่ไงเพจไอจี
อ๋อโอเค
สั่ง สามารถสั่งเมล็ดกาแฟได้ขนมเค้กได้ขนมปังได้หรือเป็นกะหรี่ปั๊บ
ครับ
อ๋อใน
ก็ได้
อืม
ไอจีใช่ไหมคะ
ในไอจีแต่หน้าเพจจะมีแค่ตัวนี้โปรโมทอยู่
อ๋อ
เพราะเขาไม่ได้ลงรูป
อ๋อ
เขามีเพจเหรอเนี่ย
อันนี้น่ากินอ่ะเดี๋ยวไว้เข้าหลังบ้าน
ได้ครับ
จ้า
แกง2ถุง60ครับกะหรี่ปั๊บ6ตัว40ครับทั้งหมด100
โอเค
บาท
โอเค
อืม 100เนาะ
ขอบคุณค่ะ100
โอเคขอบคุณครับไปแล้วดีครับ
ครับ
ลุงลุง อะไรอ่ะ
ใช่เขาหานั่ง
อ๋อใช่เดี๋ยวเราหาเอาก็ได้
ทำอาหารเนี่ย
ไปแล้วครับลุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ได้รับประวัติศาสตร์ด้วย
เขาน่าจะเป็นอะไรกันหรือเปล่า
ฮะ เขาเป็นน้าเป็นพ่อลูกกันเปล่า
ข้างในก็คุยเก่งพอกันข้างในก็คุยเก่งพอกัน
ฮะ
ถามว่า เออพี่ทำเพจเหรอครับ
ไปไปไป ก็ทำเพจเล็ก
ก็บอกว่าเขาบอกว่าช่วงเนี้ยคนทำช่องเยอะ
ๆเพราะว่ามันคนเป็นอะไรกันเนาะ
อืม
ไม่ได้เออเราต้องทำเพจของเราซะแล้วมั้ง
ใช่
เนาะ
น้องเขาถามชื่อช่องไปนะน้องบอกแล้วเข้าไปติดตาม
อาจจะแบบมี เดี๋ยวก็ เราต้องทำเพจแล้วล่ะ เพราะว่าเราจะได้โพสต์รูปได้เวลาเราไปไหนเนาะ
ใช่
นี่มันมีแต่วิดีโอคนก็จะเบื่อ คุยกับลุงยาวเลย อ้าวไอ้เหี้ยลืมไปนี่มันคลิปขนมจีนเดี๋ยวปิดคลิปขนมจีนก่อน
เออขนมจีนขนม
อันนี้คือคลิปขนมจีนแบบแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเราหิวแล้วไม่ไหวแล้วเราจะชิมตรงนี้เลย
ระหว่างรอเรือเนาะ
เออชิมเลย
ก็จะกินนี่
เขาบอกว่ากะหรี่ปั๊บร้านนี้เป็นกะหรี่ปั๊บแบบอบอ่ะลองดูดิ
หอมอันนี้แบบ
ฮะหอมไหม
ไส้สับปะรด
อ่ะโบชอบกินสับปะรดเนี่ยกินไป คือปกติมันเขาเป็นกะหรี่ปั๊บแบบทอดเนาะอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นไงรสชาติ
เป็นแป้งอบ
เป็นไงดีไหม ไม่อมน้ำมันเท่าไหร่เนาะเพราะมันเป็นแป้งอบ ไงรสชาติสับปะรดดีไหมล่ะ ฮะ
อร่อย
ดูหน้ามันดิ อร่อยอร่อย อืม
ใช้สับปะรดแท้แบบนี้
ใช่สับปะรดแท้ ไม่ใช่สับปะรดเทียม นี่คือคลิปกินกะหรี่ปั๊บที่ท่าช้างครับผม <laughs> อร่อยไหม ไม่เรียกกูไงไอเลย ไหนต่อของต่อไส้ไก่มา ดูอันไหนไส้ไก่ เดี๋ยวต้องเรียกก่อนกุ๊ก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 ไก่อยู่ไหนกุ๊ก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 
ไม่แน่ใจอ่ะต้องลอง
บีดูดิบีดู มีไส้ไก่แล้วไส้อะไรไส้ถั่ว
เผือก
โอ้ยนี่มันอะไร ไก่มั้งอะไรอ่ะ
เนื้อสับปะรด
โอ้สับปะรดซื้อสับปะรดเมื่อกี้อันเนี่ย
สองไง
โอ้อะไรอ่ะ
เอ้าอะไรของน้องเขาวะ สับปะรดปะ
เออสับปะรด เออทำไมมีแต่สับปะรด
น้องเขาหยิบผิดแน่เลย ลองดูนี้
บีดี้เขาถือถ่ายวิดีโออยู่จะให้ทำยังไงตั้งหลายอย่าง
เฮ้ย
หรอเขานึกว่าสับปะรดหมดเปล่า
ไม่นะบุ๊กบอกอย่างละสอง
นี่เอาสีแดงอ่ะน่าจะใช่ไก่อ่ะเออเอา มาเดี๋ยวลองชิมไส้ไก่ดูเป็นไงนะ ให้โบถ่ายแป๊บนึง เฮ้ยนี่ไส้ถั่วเปล่า
เผือก
ฮะ
เผือก
อันนี้ไส้เผือกเหรอ อืม
เผือกใช่ไหม
มันก็ห้างๆเพราะมันอบ
มันไม่อมน้ำมันเอออบ
อืม กรอบอยู่นะ
อืม เสียดายไม่มีไส้อันนี้เลยอ่ะน้องเขาหยิบผิดแล้วเราก็บีบไปหมดแล้วด้วย
อืม กรอบอืม ดูแล้ว เผือก ไม่มีไส้ไก่เหรอ อืม
น้องเขาต้องหยิบผิดแน่เลยเอาสับปะรดมาหมดเลย
สับปะรดก็อร่อยนะ
อืม โอเค กินก่อนระหว่างรอเรือ บาย